กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินกับอะไร
นี่ไง ปิ่นโต
แล้วชานมไข่มุกกินหรือยัง
กินแล้วต้องฝืนกินน่ะ
มันไม่มีน้ำเปล่าดิ
อืม
ไอซีดีไอซีดีให้น้อง
ไปทำอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกันเชอรีนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะรู้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่หรอ
อืม
มาตั้งกี่โมง
หกโมง
หกโมงเช้า
ใช่
มาทำอะไรก่อน
มารอคนแถวนี้น่ะ
นัดสองทุ่มมาหกโมงเช้าอะนะ
ไม่ก็มาสองทุ่มแล้วแต่ว่าไม่ตื่นเองนี่นา
ฮะสองทุ่มมาแล้วไม่เห็นอยู่เลย
ไม่เห็นอยู่ไลน์ไม่โทรหา
ไม่เห็นทักมาเลย
ก็ไม่เห็นโทรหาเชอรีนเลย
ไม่หรอเนี่ยเพิ่งทักมาตอนสี่ชั่วโมงที่แล้วก็แปดโมงครึ่งปะ
ก็ ไม่กล้าทำไงที่บอกอ่ะ
มีข้าวกินหรือเปล่า
มีน่ะถ้าลุงให้มา
เดี๋ยวรอขายของแป๊บนึง
แล้วเปลี่ยนสีรถทำไมอ่ะ
ไปดูดวงมาดิ
ดูดวงที่ไหนมา
ตู้เนี่ยเขาบอกเราจะถูกโฉลกกับสีแดง
หรอ อ๋อ
ใช่
ไม่ชอบสีขาวที่เชอรีนใส่ให้ใช่ไหมะ
ลองลองไปดูดวงดิตรงนะ
มีเอาอะ
ชอบชอบเดี๋ยวไปเปลี่ยนกลับเลย
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเชอรีนขับรถท่านแม่ก็ได้อะท่านแม่ทำสีรถตามใจเชอรีนอ่ะไม่เหมือนใครบางคนแถวเนี้ย
เปลี่ยนเลยงั้นให้มัน
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว คือเปลี่ยนสีรถเพราะว่าไปรับสาวคนอื่นใช่ไหมะ สาวคนอื่นบอกให้เปลี่ยนใช่ปะ
เอ้า ไปเวนั้นได้ไง
โอเค เข้าใจแล้ว
ไม่ใช่
เข้าใจแล้ว
ไปไปไปเปลี่ยนเหรอเขายังไม่เสร็จไป
ไม่
วันนี้ขับสีละเลือกเลย
ไม่เปลี่ยนแล้ว
สีพาสเทลไหม
ไม่เอา
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย
หึ
ก็อยากตามใจมากกว่าเปลี่ยนหน่อยแล้วเนาะ
ไม่เอา ไม่อยากฝืนใจใครอ่ะ
ไม่ฝืนเลย
ไม่ฝืนก็แย่แล้ว ถ้าชอบจริงก็คงไม่เปลี่ยนเป็นสีนี้หรอกมา
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงแล้วเปลี่ยนทำไมอ่ะ พูดความจริงได้ปะ
ก็บอกว่าดูดวงมาจริงๆ
ไม่เชื่อ
เอ้าทำยังไงให้เชื่อเนี่ย
ช่างมันเถอะ
ไม่ได้ช่างไม่ได้
<laughs>
นี่
ไรอย่ามาจับ
นี่
อย่ามาโดนตัว
นิดนึงน่ะ
ไม่
นิดนึงน่ะ
ฮึ
นิดนึง
ไม่
เร็วอยากมีเด็กก่อแขนมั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 นเป็นท่าก่อแขน
ไม่ให้ก่อนนะ เปลี่ยนสีรถแล้วยังเจอมาให้เชอรีนเกาะแขนอีก
นิดนิดนึงนะ
ตอนนั้นพูดกับเชอรีนว่ายังไงว่าจะไม่เปลี่ยนสีรถอ่ะ
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกัน ขอแขนหน่อย
<laughs>
ได้มีแรงไปหาของให้
ไม่
<laughs> เสียเวลา
ขอแขนนิดนึงนะ
เชอรีนเจ็บอยู่
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเหรอตัวโยกอ่ะก็ขับรถไม่ดูเลยอ่ะ
เอา กระเป๋า
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งครับกระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งห้าศูนย์แปดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทำดีๆเหอะแชทเชอรีนมากระลองมันน่ารักอ่ะ
ไล่ไล่ไล่เวทดิไล่เวท ไล่คาถา
ไล่ไปก็เจ็บตัวอยู่ดีอ่ะ
ไม่เจ็บแล้ว
นี่ดูแลเหมือนกับลูกรักนะวันนั้นบอกว่าต้องดูแลลูกรักดีๆแต่ว่าไม่ดูแลเชอรีนเลยอ่ะ
ไล่เวทเร็ว อิสปิกี้อ่ะ
ไล่ว่าอะไรนะ
อิสปิกี้
is ฟิกกี้งั้นเหรอ
ใช่ใช่ไหมวันนั้นไล่แบบนี้ไหม
is ฟิกกี้
อิสปิกี้
อือหือ
หายแล้วก็ขี่ไอ้เกาะแขนหน่อย
ไม่ต้องมาทำเสียงน่ารักใส่เลย
เกาะแขนหน่อยครับ
อือหือ
เนี่ยนี่เกาะแขนแบบไหนเนี่ย
เนี่ย
นี่บอกว่าเชอรีนเป็นลิงเหรอฮะ
<laughs>
บอกว่าเชอรีนเป็นซีซ่าเหรอ
ลิงจักจักก็มันรักจริงจริง โหด้วยโหด้วย แบบเป็นลิงอ่ะเหาะโหนเหาะ
ไม่ นี่รู้ได้ยังไงว่าบอกว่าเชอรินเป็นหลานลิงอ่ะรู้ได้ยังไงฮะ
เอ้า เป็นหลานลิงคืออะไรอ่ะไม่รู้
แค่ท่านปู่ของเชอรินมากระลองเป็นซีซ่านะใช่
เอาดี
ถูกเลย แต่ว่าเขาอยู่ในป่าน่ะเชอรินกำลังตามหาท่านปู่อยู่
ๆเป็นลูกลิงเลยเหรอ
ใช่น่ะ
เป็นหลานโอ้โห
หลานของลิงน่ะ แบบว่า พ่อตาบอดปู่เป็นลิงแม่เป็นบ้าน่ะ
เป็นครบเลยอ่ะแล้วหนูเป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนน่ารัก
ว้า
น่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
อือฮึ น่ารักกับพี่แค่คนเดียว
หนูไม่ได้เป็นคนน่ารักหนูเป็นของพี่
เลยเหรอไปเป็นตอนไหนอะฮะ
อ้าวก็วันนั้นบอกเป็นโอเคลืมละ
อะไร เป็นตอนไหน
อ้าวเป็นอะไรเนี่ย
ไปเปลี่ยนสีรถ ไปไปไป
ไม่เอาไม่ต้องเปลี่ยนสีนี้ดีแล้วสลินล้อเล่น
อ๋อโอเค
อือฮึแล้วทำอะไรอ่ะ
อืมกระจกเข็มทิศไหม
อืมทำอะไรก็ได้
ขายหรือยังเงินไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวเรทตกนะ
ยังไม่ได้ขายเลยพ่อขายหน่อยสิ
มีเท่าไหร่อ่ะ
จะไม่ได้ไปดูหน่อย
ทำไมเวลาแบบเราขับเองแล้วมันรถมันไม่วาร์ปวะคนดู ภาพมันไม่ตรงหรือว่าอะไรวะ หรือคอมกูกาก
หนึ่งห้าเจ็ดร้อย หนึ่งห้าเจ็ดร้อยให้เอามาไว้ที่ตัวเลยหรือเปล่า
อืมเก็บไว้นั้นหมื่นห้าใช่ไหม
อือฮึ เอาไว้ที่พี่มะ
ยิบกิบมาเลยครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
ปึ๊บ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
หนูกระเป๋าอะไร
เออ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่
<laughs> อ๋อเขาจะซื้อไว้เองเหรอ
อ่ะขายให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ให้ติปด้วย
อือหือ วันนี้ไปซื้อแบบว่ารถใหม่มาด้วยนะ
ใช่หรอไหนไหนโชว์หน่อย
แต่ว่ามันจมน้ำไปแล้วอ่ะแล้วมันก็เผาไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เจ้าหนูโอลาฟขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไหนลองไปดูพาวไหม
มันเผาไม่ได้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ทำไมถึงพาวไม่ได้อ่ะ มันพาวไม่ได้มันอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่ใช่มันบอกว่าต้องเผาอ่ะเหมือนรถมันมีปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
มันไม่มีเงินในตัวหรือเปล่า
เออน่าจะใช่หรือเปล่า
ไหนลองไปดูหน่อยขอโชว์หน่อย
หนูว่าหนูจะเอาคันนั้นแบบว่า ไป รวบรวมลูกแก้วเวทมนต์อ่ะใช่มอเตอร์ไซค์แน่
รุ่นอืม จะไหวหรอ
ทำไมอ่ะสลินขับเก่งมากนะรู้หรือเปล่าอ่ะแบบว่าใส่จุกไงจุกเข้าตึกอ่ะ
มันจะได้เล่นเหรอเขายิงตัวเลยนะ
ตึกล้างอ่ะ ยิงตัวเลยเหรอ
ไม่แบบว่ามันอาจจะพลาดโดนตัวไงเพราะว่าแบบ
โอ้โห
มันไม่มีอะไรคุมไงถูกไหม
แล้วกูอืม
มอไซค์อะ
บินไอ้นี่ไหม หลุดไหมเนี่ย
ลองไปพาวดูมีเงินในตัวหรือใช่
ตรงนี้เหรอ
กูนึกว่ากูสิ้นใจไปละเมื่อกี้ อ๋อเบิกได้แสดงว่าไม่มี
โอ้ย
นี่น่ารักหรือเปล่านะ
เท่อะ
อือฮึ
มาเอาคันนี้ดีกว่า
ว่าจะลองสักหน่อย
ลองอะไรอะ
ลองหนีตำรวจไงคันนี้น่ะ
<laughs> หนีได้อะ
ทำไมอ่ะ
ลองไหมลองไหมเดี๋ยวเก็บรถแบบ
เขามาเลยใกล้ฉันเหรอ อ๋อแล้วโหลดไม่ทันใช่ปะ
อืม ลุย
ลุยมีของในตัวหรือเปล่า
ยกล้อด้วย มีของในตัวหรือเปล่า
เชอรีนจะบอกว่ามีหมอทำร้ายเชอรีนมากระลองด้วยนะ
หมอหมอนะ
อืมแบบว่า
หมอทำร้ายได้เหรอ
ทำร้ายเขาตบเชอรีนไม่พักเลยแบบว่าเขามากันสองคนแล้วก็ลุมตบเชอรีนน่ะเขาบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้มาเคลียร์กับฉันน่ะ
ฮะ พาไปหน่อย
ใช่ พี่ไปจัดการพวกเขาหน่อยได้ไหมอะ
พาไปเลยคนไหน
<laughs> มาร์คโรงพยาบาลหน่อยใช่เขาตบหน้าหนูจนช้ำเลย
เขาตบ เขาตบทำไมอ่ะ มาให้แล้วเอ้า ขับให้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเชอรีนขับเองนะ
โอเค
อืมไม่ต้องห่วง
แต่เธอ หนูมาไล่เวทก่อนไหมมัน
อ๋อ
อีกตุ้มหนึ่งก็คือ
โอเค เอสปิกี้ <laughs> ไม่ต้องไปหรอกเรากดเรียกเอาเหรอ ไปเลย let's go นี่แต่ว่า พี่อย่าไปว่าอะไรเขานะแบบ เชอรีนไม่รู้ว่าเชอรีนทำให้การทำงานของพวกเขายุ่งยากหรือเปล่าน่ะเชอรีนไปขี่รถเล่นในท่อน่ะ เขาก็เลยหาเชอรีนไม่เจอน่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
แล้วคือเขาหาไม่เจอเขาก็เลยตบสั่งสอนเหรอ
ใช่เขาตบเชอรีนมากระลองเขาบอกว่าไปฟ้องเลยนะจะไปฟ้องใครก็ไปฟ้องเลยแล้วเขาก็เอาเพื่อนมารุมตบเชอรีนด้วยอ่ะ สองคนในท่อ แต่จำชื่อเขาไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาแล้วจะไปเจอเขาได้ยังไงอ่ะถ้างั้น
เชอรีนจำหน้าเขาได้นะจำเสียงเขาได้ด้วย
หรอคนไหน
เขาบอกจำสีหัวเธอไว้แล้วเชอรีนไปฟ้องปู่ย่าของเธอเลยให้มาจัดการฉันที่โรงพยาบาลเขาพูดแบบเนี้ย
โอ้โห
แต่ว่าเชอรีนไม่กล้าไป
แล้วหนูยอมได้ไงอ่ะ
หนูไม่กล้าทำอ่ะหนูกลัว นี่
เอาดี
ขับตามปะเนี่ย
ตามยังไงก่อน
ขับตามหนูปะเนี่ย ฮะ
จะตามได้ไงไม่เห็นซ้ำขับไปทางไหน
เออเหรอ ว่าอะไรนะ
เขาตามหนูมาเนี่ย
ฮะ
ตามหนูมาเนี่ย
เขาจะมาตามหนูได้ไง
ยืนยืนรอตรงเมื่อกี้ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวลงไปเอาข้าวแป๊บนึง
โอเค
หนูหนูจะขับรถเล่นก่อนไหม
ไม่เป็นไร หนูอยู่ด้วย
โอเคครับ
<laughs> ดูมีอารมณ์เหรอ ตรงไหนงั้นเหรอ
อืมไม่โดนตลอด
โดนตลอดหนีรอดมั้งปะเนี่ย
รอดรอดเคยรอดอยู่
ใช้คำว่าเคย
แต่ตำรวจมันยิงแม่นนะดิบาง
เลยเหรอ
ใช่เคยโดนอย่างนั้นเลย
กลับไปให้เล่นเลยดิ
หึ
เขากลับมาให้เล่นเลยหรือเปล่าแบบนั้นน่ะ
เออ
โอ้โห คนเพียบ คนเพียบ บึ้มบั้ม
แล้วคนนี้คนนี้แฟนเราปะเนี่ย ไปมาไปไหนมาไหนด้วยกันอะ
อือหือ ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าไปพูดมั่วซั่วเขาเสียหายนะ
เอ้า
พี่ชายเนี่ย
พี่ชาย อ๋อโอเค
อะไร
ไอ้หนู
ฮะ
เมื่อกี้ข้าข้าไม่ได้กระซิบว่าข้าลืมดูบกอ่ะ
ก็ เปล่านะแสดงก็พูดปกติใช่
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้ลุง เอ้า ก็เขาไม่นี่นี่นี่นา เออ รู้จักกันสองวัน สภาพ งงมาก สวย เฮ้ย ลูกนี้ต้องเป็นของกูนะเว้ย สวยน่ารัก มาเด
เออ
อ่าข้าได้แล้ว
ในที่สุด ดีใจด้วย ไม่ได้ยินเสียงตำรวจเลยอ่ะ
นั่นสิ เอ๊ะ เขาจะไม่โกรธเองใช่ไหมนะ
จะโกรธหนูเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้า
แต่รู้สึกเหมือนว่า
ไม่รู้สิ
อย่างนั้นไว้เจอกันนะ
โอเคครับไว้เจอกันครับ
ไปกินข้าวก่อนไหม
ได้ได้
อือฮึ
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวทางหา
โอเค
โอเค สวยน่ารัก สวย
ขอโทษครับ
โอ๊ย
อุ้ยขอโทษครับ
นี่ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยทำไมสลิมมาเรื่องแบบนี้นะ
ไม่ตั้งใจครับไม่ตั้งใจ ถอยหลังมองไม่เห็นนะ
โอเคแม่ นี่เขาตั้งใจชนเชอรีนหรือเปล่าเมื่อกี้
เขาตั้งใจเขาตั้งใจ
ฮะ ชื่อแบบว่าเสียงคุ้นๆด้วยอ่ะ ตั้งใจชวนเลยอ่ะ
ชนไม่พอซ้ำอีกนะฮะ
อืมพี่ไม่ปกป้องหนูเลยอ่ะ
โอ้โหพี่ก็กระเด็นไปกลางถนนเหมือนกัน
อือฮึ <laughs> ใช่ใช่ไหมใครวะเมื่อกี้เสียงคุ้น
เดี๋ยวรีบมา
ๆโอเค เราก็ไปกินข้าวด้วยดีกว่า อยู่นี่เหรอ
เออใช่จะเอารถไปใช้ไหมเดี๋ยวเบิกทิ้งไว้นี่เผื่อมาสลับ
ไม่เอาอ่ะ
โอเคขับรถดีๆนะ
อือฮึ
บ๊ายบายน้องสาว
บายบาย ฮะ พูดอะไรนะ เน่
ฮะ
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
บอกว่าบ๊ายบายครับรีบมานะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เดี๋ยวรีบมา
เมื่อกี้พูดว่าอะไร ลงมานี่ดิ
ฮะ
ฮะ
บอกว่าบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวรีบมาหา
พูดอะไร เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไร
ไม่ได้พูด
ตั้งใจพูดใช่ปะ
ไม่ได้ตั้งใจ
คือตั้งใจจะพูดใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจ
คือจะมาชดเหรอหรืออะไร
ไม่ได้มาโชด
หรืออะไร อ่ะเร็วพูดมา
เปล่าครับ ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้บอกน้องสาว
เอ้าเหรอ พูดผิด
เราจะพูดว่าอะไร
พูดว่าน้องรัก
น้องรักเหรอ
ใช่น้องรัก
อ๋อ โอเคน้องสาวก็น้องสาว
เดี๋ยวรีบมาเดี๋ยวรีบมากินข้าวแป๊บ
อืมโอเค
ขอให้ตำรวจไล่นะ
อืม